สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลที่รักทุกคน วันนี้พ่อครูนูญงานเข้าซะแล้วครับพี่น้อง น้องหมาหายไปสองตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เช้านี้ต้องมีภารกิจนะครับพี่น้อง ตามหาน้องหมากัน ปกติแล้วที่บ้านนะครับ ก็จะมีน้องหมาอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ น่ารักมากนะครับ แต่ที่หายไปนี่ก็คือตัวนี้ครับ ตัวสีดำก็คือน้องพารวยครับ แล้วก็น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หายไปก็คือตัวสีแดงก็คือน้องลักกี้เนี่ยครับ หายไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เช้านี้เราก็ต้องมีภารกิจนะครับพี่น้อง พาเจ้าแฮปปี้นะครับ ตัวนี้ที่เหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ ตามหาเพื่อนอีกสองตัวครับพี่น้อง น่าสงสารมากเลยเจ้าแฮปปี้นะครับ เหงานะครับ ไม่มีเพื่อน ปกติแล้วก็จะอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับ นี่หายไปสองตัวก็เหลืออยู่ตัวเดียวครับพี่น้อง เราตามหากันไปเรื่อยๆ ครับ
รีบทำคอนเทนต์และชาวครีเอเตอร์ พวกเราอย่ามัว
ตามหาทุกซอกทุกมุมของตำบลน้ำขาวกันเลยนะครับ นี่เป็นถนนลาดยางนะครับ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ นะครับ มองซ้ายมองขวาเข้าไปในซอย ทะลุซอยโน้นออกซอยนี้นะครับ เพื่อที่จะตามหาน้องหมานะครับ
พวกเราอย่ามัวนั่งเหม่อชาวครีเอเตอร์ วันละคลิปสองคลิป
ไม่มีแม้แต่วี่แววเลยนะครับพี่น้อง โอ้ เป็นอะไรที่แย่มากๆ เลยนะครับ ความรู้สึกนะครับ เราเคยอยู่ด้วยกันสามตัวอบอุ่นนะครับ ตอนนี้มาหายไปสองตัว ใครที่เจอนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ น้องพารวยกับน้องลักกี้ครับ ที่หายไป
พวกเราอย่ามัวนั่งเหม่อ
ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่แวะมาดูในงานศพสักหน่อย
หมาหาย หมาสองตัว เห็นลงมาเนี่ยฮะ
เจ้ายังสองตัว ตัวดำๆ กับนู้น
เออ
นั่นคือเรียกออกมากินได้รู้ เช้าอยู่ในครัว
อ๋อ
เรียกออกเช้าว่า โอ้ เด็ก
อ๋อ มันเลยนะว่า เออ แดงตัวนั้น เฮีย เดี๋ยวเห็นออกมาสองตัวข้าวไป พี่แจ๊กินข้าวเลยจ้ะ เห็นชำนาญว่า ครับ
ว่าหมานั่นนี่หมานั่น
มาเรือ มาแล้วมาหายมาสองตัวนี่ ดำๆ กับแดงๆ มา
ดำแดงนั่นแหละ
ไป พ้นไปได้เลยเหรอ
แม่หมานี่นี่
อ๋อ แม่หมา เออ ไม่ใช่กัน
นี่ก็
อ๋อ รู้จักใช่ไหม อ๋อ
ไม่เจอไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องเดินทางกันต่อครับพี่น้อง พาเจ้าแฮปปี้นะครับ ตามหาเพื่อนอีกสองตัวกันต่อเลย ไปฝั่งหน้าวัดบ้างนะครับ ก็ไม่มีวี่แววเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้
พวกเราอย่ามัวนั่งชาวครีเอเตอร์ วันละคลิปสอง
ตามหากันจนสายๆนะครับ ก็กลับมาหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง คือเจ้าพารวยตัวนี้นะครับ กลับมานะครับ ตัวสีดำ ยังขาดแต่เจ้าลัคกี้ตัวนี้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเจอนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ยังไม่เจอครับ